คนที่แอบอ้างตัวเป็นพระชายาอัญญารินทร์บางคนน่ะมีสามีพญานาคเฝ้าติดตาม แต่บางคนก็ไม่มีเลย เพราะพญานาคจะมีจิตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพญานาคเขมร พญานาคไทย หรือพญานาคพม่า อย่างพญานาคอินเดียเนี่ยท่านก็จะเป็นอะไรที่ดุมากๆ คนที่เป็นพญานาคอินเดียมาเกิดเนี่ย มักจะเป็นคนที่ ใจนักเลงไม่ค่อยกลัวใคร จะว่าดุสุดก็ได้ คนที่เป็นพญานาคอินเดียมาเกิดเนี่ยจะค่อนข้าง ไม่ค่อยกลัวคนเป็นคนดุ แต่ถ้านิ่งก็คือนิ่ง ปกติแล้วเนี่ยคนที่เป็นพญานาคมาเกิดเนี่ยจะมีจิตสัมผัสกับเรื่องเร้นลับได้ เป็นคนมีเซนส์ สามารถสัมผัสกับสิ่งเร้นลับได้ดี คนที่แอบอ้างชื่อ เพชรภัทรเนี่ยบางคนก็ไม่ใช่พญานาคมาเกิด เพราะว่าถ้าคนคนนั้นเนี่ยเป็นพญานาคมาเกิด มีสามีนาคราชเฝ้าติดตามมาเนี่ย สามีของเขาอ่ะย่อมกลัวชายาของตัวเองจะตกนรกหมกไหม เขาย่อมมาตักเตือนในความฝัน แน่นอนว่าสิ่งที่เจ้าทำอยู่โดยการแอบอ้างพระโสดาบัน การด่าพระดีๆ การแต่งเรื่องด่าพระดีๆ เป็นหนทางนำไปสู่นรก การแอบอ้างชื่อพญานาค การแต่งเรื่องด่าพระ การแอบอ้างพระชื่อดังเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่สายญาณพญานาคตัวจริงทำ คนที่ทำเนี่ยคือคนที่ไม่ใช่พญานาคมาเกิด ถ้าเป็นพญานาคมาเกิดเนี่ย คนที่เป็นสายญาณพญานาคตัวจริงหรือ เป็นพญานาคมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ย่อมมีจิต ปฏิทานแรงกล้าที่จะ ปกป้องพระพุทธศาสนา คนที่เป็นพญานาคมาเกิดน่ะ จะมีจิตสัมผัสบางอย่างได้ว่าใครโกหก หรือพูดไม่โกหก เมื่อได้ยินเรื่องโกหกเนี่ย คนที่เป็นพญานาคมาเกิดเมื่อได้ยินเรื่องโกหกเนี่ย บางทีก็จะรู้สึกเกลียดโมโหโกรธแบบไม่มีเหตุผล โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกโกรธ รู้สึกเกลียด รู้สึกไม่พอใจ ด้วยเหตุว่าเหล่านาคเนี่ยจะมีหน้าที่ ปกป้องพระพุทธศาสนานั่นเอง จึงทำให้เขารู้สึกโกรธ รู้สึกเกลียด รู้สึกชัง ต่างๆนานา อันนี้ก็พูดให้ทำความเข้าใจค่ะ